สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้เก็บของเก็บอะไรเนาะ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้หลายปีไม่รู้ 4-5 ปีหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ นี่อีกตัวหนึ่งก็วิ่งมาข้างหลังตู้นี้เนาะ เราเลี้ยงไว้นะ แล้วก็มีไข่ด้วยนี่ เลี้ยงไว้หลายปีเลยทีเดียว ตัวนี้หลายปีเลยทีเดียว เขามาอยู่เองเนาะ เราก็ไม่ได้อะไรเขาเนาะ นอกจากตอนที่เราได้ทำความสะอาด ก็รบกวนเขาสักหน่อยนะครับ แล้วก็ย้ายที่เก็บคืนนะ โอเค ที่เหลืออยู่เนี่ย อยู่ข้างหลังตู้นี้ เราจะไล่เขากลับเข้าตู้คืน กลับเข้าหลังตู้นี้คืน ไปแล้ว ตัวใหญ่อยู่นี่อยู่ ตาเอ๋พ่อจ๋า พ่อจ๋าหนูอยู่นี่ ไปเข้าบ้านเข้ารังเข้ารัง พอดีเลี้ยงไว้หลายตัวเนาะ ทำรังให้เขาอยู่ <laughs> เอาตู้มาวาง แต่เขาอยู่เอง มาอยู่เอง โดยธรรมชาติของเขาเนาะ เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ จน หลายปี ปกติก็ให้เขาอยู่ส่วนเขาเนาะ อยู่ข้างในนี้ ส่วนเขา ไอ้เราก็นอนอยู่นี่ บางทีเขาก็ ออกมาทักทายบางคืน ไม่เกาะอยู่หัวเสานี่ มุ้งไม่ได้กางด้วย โอเคครับ